颜色 สี 眼睛 ดวงตา 羊肉 เนื้อแกะ 要 ยา 要 เอา จะ ต้อง ต้องการ 也 ก็ ก็ด้วย 一下 สักนิด แป๊บเดียว 已经 แล้ว เรียบร้อยแล้ว 一起 ด้วยกัน 意思 ความหมาย 因为 เพราะว่า 阴 มืดครึ้ม 游泳 ว่ายน้ำ 右边 ข้างขวา 鱼 ปลา 远 ไกล 运动 กีฬา ออกกำลังกาย 再 อีก อีกครั้ง 早上 ตอนเช้า 丈夫 สามี 找 หา 着 อยู่ เจิน จริง 正在 กำลัง 知道 รู้ ทราบ 准备 เตรียมตัว 准时 ตรงเวลา 走 เดิน ไป 最 ที่สุด 左边 ข้างซ้าย